สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันตอนเย็นอีกแล้ววันนี้ก็ สองเนี่ยไม่ใช่สามทุ่มกว่านะคะทุกคนสามทุ่มกว่านะคะเพื่อนๆ เออวันนี้ก็สามทุ่มกว่าเจอกันอีก ตอนสามทุ่มกว่าเนาะกว่าฟ้าจะเลิกจากเออ ไป ที่ไปเออไปต่อวีซ่านะคะไปทำวีซ่าไปทำวีซ่าใหม่เนาะต่ออายุต่ออายุวีซ่านะคะทุกคน นั่นแหละ กินน้ำผึ้ง กินน้ำมะนาวค่ะทุกคนน้ำมะนาว กินน้ำมะนาวน้ำมะนาวกับน้ำอุ่นเนาะ ก่อนเข้านอนนะคะทุกคนก็เลยจะมาดื่มน้ำมะนาวแล้วก็ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆฟ้าก็จะมาขอแก้ข่าวนะคะเรื่องราคานะคะราคาที่ที่จ่ายเอ่อทำทำวีซ่าเนาะที่ใบทำวีซ่านะคะทุกคนเมื่อคืนเอ่อคลิปที่แล้วเพราะว่าในใบจองฟ้านะคะเขียนไว้ว่าร้อยเอ่อ ร้อยยี่สิบเจ็ดยูโรนะคะเพื่อนๆแต่ไอ้ร้อยยี่สิบเจ็ดยูโรไม่ใช่ร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดยูโรนี่คือหมายถึงว่าคนที่ ที่หลังที่ที่ทำพาสปอร์ตใหม่เสร็จแล้วหกเดือนนะคะแล้วไม่ได้ไปต่อนะคะแล้วไม่ได้แล้วไม่แล้วไม่ได้ไปต่อวีซ่ากับเขาเนาะแล้วไม่ได้ไม่ได้ไปไปเปลี่ยนไปไปต่ออายุวีซ่านะคะทุกคนเอออันนั้นก็เสียค่าปรับเนาะแต่ของฟ้าไม่ใช่นะของฟ้าแค่เอ่อหกสิบเจ็ดยูโรนะคะหก หกสิบเจ็ดยูโรเนาะหกสิบเจ็ดยูโรคิดว่าน่าจะเป็นหกสิบเจ็ดยูโร ไม่ถึงร้อยยูโรนะคะทุกคนเออนั่นแหละก็ขอแก้ข่าวนะคะทุกคนขอแก้ข่าวจ้า ก่อนที่ใครจะไปก็เตรียมสตังค์ไปด้วยเนาะ เตรียมสตังค์ไปด้วยนะคะโอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยว อ่ะเปรี้ยวมากเลยนะคะทุกคนเออนั่นแหละ ทีนี้วันนี้ฟ้าไปเอ่อไปต่อนะ คือมันก็เป็นอะไรที่วันนี้ที่ที่ทรหดเนาะทุกคน ฟ้าก็ คิดว่าเออ รถไฟมันไม่วิ่งนะคะรถไฟประท้วงเนาะไม่วิ่งเนาะไม่วิ่งฟ้าก็ไปแต่ ฟ้าก็ ไปแต่บ่ายสองโมงครึ่งเนาะเลิกงานแล้วก็ไปเลยนะฟ้ามีมีนัดสี่โมงเนาะก็รีบไปเลยนะคะเพราะว่ากลัวจะต้องเดินไกลนะคะถ้าไม่มีรถเราก็ต้องเดินไกลเนาะอืมก็ต้องเดินไกล จริงๆเอ่อถีบจักรยานไปก็ถึงนะคะแต่ว่าหนาวเนาะเพื่อนฟ้าก็เลยนั่งรถไปนะ เออคนก็เยอะเยอะเบียดกันเบียดกันเยอะมากเลยนะคะทุกคนเออพอไปเสร็จแล้วนะคะทำเสร็จก็ไปต่อเออก็ไปแจ้ง ไปแจ้งไปรอนั่งรอนั่งเออรอนั่งถึงคิวเราเนาะทุกคนก็ไม่นานเท่าไหร่นะก็ประมาณสัก คือรวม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 ๆแล้วอ่ะก็ชั่วโมงหนึ่ง พอดีนะคะทุกคน จากทำเสร็จแล้วฟ้าก็กลับมาบ้านเนาะก็ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ห้าโมงห้าโมงกว่านิดๆนะฟ้าก็ถึงบ้านฟ้ามีนัดสี่สี่โมงนะคะห้าโมงกว่านิดๆฟ้าก็ถึงบ้านเนาะ แต่ทุกคนมันมีอะไรที่มันมีอะไรน่าโมโหนะคะวันนี้นะนะทุกคนฟ้าไปทำ ฟ้าไปทำวีซ่า เขาบอกเขาบอกว่าถ้าเสร็จแล้วอีกภายในหกอาทิตย์จะเสร็จนะคะทุกคนแต่แต่รู้ไหมว่าทุกคนก็ให้ฟ้าไปรับที่ไหนนู้น เขตแบบไกลเลยนะคะต้องนั่งรถออกไปเนาะออกนอกนอกฟรังก์เฟิร์ตไปหน่อยเนาะนอกนอกเมืองไปไปนิดหนึ่งนะทั้งทั้งที่ตัวเราเองเนี่ยตัวฟ้าเนี่ยก็อยู่ตรงเขตเนี่ยอยู่ตรงเขตนะข้างบ้านเนี่ยนะคะข้างบ้านตรงเนี้ยนะทุกคนเนี่ยฟ้าอยู่ตรงเนี้ยเนี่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 ยประตูชนกันเลยนะคะทุกคนเขตที่ที่จะรับนะเออคือหมายถึงอำเภออะทุกคนเนี่ยฟ้าก็อยู่ตรงอำเภออยู่ตรงอำเภอพอดีนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุก นู้นนะทุกคนเห็นไหมหน้าต่างนั่นนะเห็นไหมเห็นหน้าต่างนั่นไหมทุกคนนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะเป็น เออเป็นอันนั้นนะทุกคนเป็นเขตนะคะทุกคนเป็นเขตเป็นอำเภอนะคะที่ฟ้าน่ะ สามารถที่จะไปรับ บัตรประชาชนตรงนั้นได้นะคะทุกคนแต่ว่า ไม่ยอมให้ฟ้าไปรับตรงนู้นนะคะทุกคนส่งไปรับที่อื่นนะคะทุกคนเจ็บใจจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆนั่นน่ะหน้าต่างนั่นน่ะหน้าต่างหกเจ็ดบ้านนั่นน่ะนั่นน่ะท่านทุกคนแล้วบ้านฟ้าก็อยู่ตรงเนี้ยนะทุกคนแทบจะเปิดประตูไปก็เดินชนกันแล้วทุกคนค่ะ โอ้ย เห็นไหมคะทุกคนว่าฟ้าอยู่ใกล้อำเภอติดอำเภอเลยนะคะทุกคนเปิดประตูไปเดินกั้นลมหายใจยังเดินถึงอำเภอเลยนะทุกคนเออไม่ต้องไม่ต้องหายใจเดินไปก็ยังถึงเลยนะคะทุกคนเออนั่นแหละแต่ว่าส่งฟ้าออกไปนอกเมืองนู่นเลยนะคะให้ไปรับทางทางนอกนู่นเลยนะคะฟ้าก็บอกแล้วว่า ฟ้าก็เลยบอกเขาว่าเอ้าก็ฉันก็อยู่ติดติดอำเภอทำไมถึงให้ไปรับที่อื่นเขาบอกว่ามันเป็นกฎตอนนี้นะคะทุกคนต้องไปรับที่นู่นนะคะทุกคนไม่สามารถรับที่เขตที่เราอยู่ได้นะคะทุกคนเออเนี่ยไออำเภอเนี่ยรับไม่ได้มันเป็นกฎของเขากฎใหม่นะคะทุกคนเออเมื่อห้าปีที่แล้วฟ้าก็รับตรงนี้นะฟ้าก็รับตรงนี้แหละตรงข้างบ้านนี่แหละเออ แต่ตอนนี้นู่นไปไกลเลยทุกคน โมโหนะคะโมโหมากเลยนะวันนี้โมโหโมโหแบบว่าโอ้ยให้เรานั่งรถออกไปนอกเมืองอีกไกล ทั้งๆที่เราก็อยู่ตรงนี้อยู่ในเมือง อืม นั่นแหละทุกคนโมโหมาก แบบโมโหเสียความรู้สึกอะทุกคนเสียความรู้สึกว่าเอออะไรวะเราอยู่เนี่ยประตูประตูประตูหน้าบ้านเราก็ชนอยู่กับประตูเอ่อของเอ่อ ของอำเภอนะคะทุกของเขตอะอืมของเขตที่ที่เราที่เขาให้ให้เรารับอะนะทุกคน นั่นแหละ แบบว่าโอ๊ย ก็คือทำไมถึงทำกับฉันได้อะไรประมาณนี้นะก็มีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมมึงทำกับกูได้อะไรประมาณเนี้ยอืม เจ็บใจทุกคนเจ็บใจเดี๋ยวฟ้าก็ต้องฟ้าก็ต้องลางานเวลาเออเวลาเขามีจดหมายแจ้งมานะแล้วก็ให้เราไปรับฟ้าก็ต้องลางานถ้าฟ้าไม่ลางานเขาฟ้าก็ต้องมอบสันทะไปนะคะเขามีใบมอบสันทะมาให้พร้อมนะคะทุกคนเขาก็มีใบมอบสันทะมาให้แล้วนะคะว่าเออเขาก็บอกว่าถ้าคุณไปไม่ได้นะคุณก็มอบสันทะให้คนอื่นไปรับแทนถ้าคุณเออทำงานอะไรประมาณนี้โอ้ยเนาะเจ้าเอ๋ยมันทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้ อืมทั้งทั้งที่เราน่ะ ก็ก็มีเขตของเราอยู่แล้วเนาะทำไมจึงต้องส่งไปที่อื่นเออไป คือไปไปไป ไปเถียงกับเขาอยู่นานพอสมควรเนาะคืออยากให้เขาส่งมาที่นี่แต่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นกฎอืมเป็นกฎของเขา เป็นกฎต้องไปรับที่โน่นเป็นกฎเกณฑ์ของเขาว่างี้ ตอนตอนเมื่อสองปีที่แล้วก็ครั้งหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ฟ้าจะเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านนะ ฟ้าก็มาตรงนี้แหละเนี่ยแหละอำเภอนี้แหละมันก็ส่งฟ้าไปที่โน่นเองเออไม่รู้เขาเป็นอะไรกันนะสำหรับสองเขตนี้เนาะเขาเชื่อมถึงเชื่อมโยงถึงกันนะคะทุกคนเออนั่นแหละวันนี้ฟ้าก็เลยเอาแบบอะไรแบบเครียดๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ แล้วก็ไป ไปทำวีซ่าฟ้าก็ไปคนเดียวนะคะฟ้าก็ไปคนเดียวมันก็ไม่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะทุกคนไปถึงก็ไป เขาเรียก Anmeldung เนาะ Anmeldung แล้วก็ต่อแล้วก็ คือแจ้งว่าเรามาแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวนั่งรอพักหนึ่งเขาก็เรียกตามตามเบอร์ที่เราได้นะคะ ตามเบอร์ที่เราได้นั่นแหละ ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่เนาะ ทำก็แป๊บเดียวนะคะแต่เรื่อง แต่เรื่องเงินนะคะฟ้าฟ้าขอขอเปลี่ยนคำพูดนะคะที่พูดไปเมื่อเมื่อคลิปเมื่อคลิปคลิปที่แล้วเนาะว่าเป็นเออร้อยกว่าไม่ใช่ร้อยกว่ายูโรนะคะทุกคนหกสิบกว่ายูโรเนาะหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบหกอะไรเนี่ยประมาณ เออฟ้าก็มีบิลมาอยู่นะแต่ว่ามันต้องรื้อมันต้องไปรื้อกระเป๋า อืมนั่นแหละ ฟ้าก็เลยมาแจ้งข่าวว่า เออทำไมถึงทำกับฉันได้นะคะทุกคนก่อนนอนเนาะคุยกับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ